เหยียบเส้นเสิร์ฟเหรอโอ้โหจับขนาดเลยกรรมการมันเอามาจากไหนวะเนี่ย มันโคตรตรงฉินเลยอ่ะ อ้าว11 11 12 13อ้าวดู อ้าวพี่ได้แต้มมั่ง อ้าวเป็น12 13อีกมาเล่นเดียว อีกมาเล่นเดียวจะเท่ากันนะครับ อีกหนึ่งเมล็ด อ้าวครูเก่าเสิร์ฟพี่เสิร์ฟไป ข้ามไม่ข้ามข้ามไปแล้วน้องรักว่าไงมาไม่มาไม่มาแต้ม13เท่า13เท่าแล้วนะครับ
เห็นอาจารย์เงียบๆก็เล่นเป็นกันเนาะ
พี่เสิร์ฟ ข้ามไม้ข้ามสวยมากน้องว่าไง น้อง แก้พยายามจะให้ข้ามแต่ไม่ข้ามติดตะข่ายซะก่อน นะ14แล้วครับ14กับ13อ้าวพี่เริ่มไหลไปแล้วเป็น15 13 15 13อ้าวน้องมีเปลี่ยนตัวไหมน้องอ่ะ น้องใหม่มีกี่คนที่เป็นผู้ชายอ่ะมีแค่นี้ใช่ไหม อ้าวพี่เสิร์ฟ น้องรับไว้ตั้งสวยๆตบมาแล้ว พี่รับไปเอกอาจารย์จงตั้ง อาจารย์อ้าวมายังไงอ้าว โอ้โหอ้าวคนสวย